ผู้หญิงชาวต่างชาติอยากออกเดทกับหนุ่มไทยหรือไม่ โดยคลิปนี้นะครับมาจากช่อง Thai Talk with Paddy ซึ่งเป็นหนุ่มออสเตรเลียที่ได้เคยมาเรียนที่ประเทศไทย โดยเขาได้ไปเดินสำรวจสาวๆที่เมืองซิดนีย์ว่าคิดยังไงกับหนุ่มไทย และอยากออกเดทกับหนุ่มไทยหรือไม่ ซึ่งจากการที่เขาได้สัมภาษณ์มานั้นปรากฏว่าสาวๆก็ไม่ได้ปิดกั้นและก็พร้อมที่จะลองคุยกับหนุ่มไทยซะด้วยซ้ำ โดยวันนี้ผมก็ได้ไปรวบรวมความคิดเห็นของชาวต่างชาติมานะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับหัวข้อนี้ โดยคอมเมนต์ท่านแรกได้บอกว่า ฉันเคยมาเที่ยวที่พัทยา และฉันก็ได้พบว่าผู้ชายไทยใจดี หล่อ บางคนก็ค่อนข้างแมนและมีความมั่นใจ ซึ่งฉันชอบมาก ตอนนี้ฉันอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี และก็มักจะคิดอยู่เสมอว่าจะมีหนุ่มไทยดีๆคนไหนมาสนใจฉันบ้างไหมนะ และฉันก็มั่นใจว่าพวกเขาจะต้องสนใจผู้หญิงตะวันตกอย่างฉันแน่นอน ความคิดเห็นต่อมา ฉันมีสามีเป็นคนไทย และฉันก็คิดว่ามันน่าเศร้านะ ถ้าเกิดมีคนพูดว่า ฉันไม่ชอบผู้ชายไทยหรือผู้ชายเอเชีย รู้อยู่ว่าทุกคนต่างก็มีความชอบเป็นของตัวเอง แต่การเปิดใจให้กว้างก็สำคัญมากด้วยเช่นกัน ท่านต่อมานะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจ ฉันเป็นแม่ม่าย และก็ได้อาศัยอยู่ในประเทศไทยมาเป็นเวลากว่าหนึ่งปีแล้ว ฉันเคยเห็นแต่ผู้ชายผิวขาวคบกับสาวไทย แต่ยังไม่เคยเห็นหนุ่มไทยคบกับสาวผิวขาวเลย และตอนนี้ฉันก็กำลังมองหาหนุ่มไทยที่ตลกและฉลาดอยู่ ท่านต่อมาบอกว่า ผู้ชายไทยมีภาษาอังกฤษที่แย่มาก และนั่นก็เป็นปัญหาใหญ่ แต่ฉันก็คิดว่าถ้าได้ทำความรู้จักกับพวกเขาจริงๆ ก็น่าจะหลงรักพวกเขาได้นะ ความคิดเห็นต่อมา ฉันเป็นสาวยุโรป และก็มีสามีเป็นคนไทย มีผู้ชายที่เท่ ฉลาด น่ารัก และก็หล่อมากมายในประเทศไทย บางทีสาวๆเหล่านั้นอาจจะแค่ยังไม่ได้เจอกับพวกเขาก็เท่านั้นเอง ท่านต่อมานะครับ โดยทั่วไปแล้ว ผู้หญิงโดยเฉพาะจากประเทศทางแถบยุโรปส่วนใหญ่ อาจจะกังวลเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินมากกว่า ค่าจ้างในประเทศไทยนั้นไม่สามารถเทียบกับชาวยุโรปเหล่านั้นได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ชาวยุโรปส่วนมากจะสามารถมาเที่ยวที่ประเทศไทยได้ค่อนข้างง่าย ซึ่งมันแตกต่างกับคนไทยโดยทั่วไปที่จะไปเที่ยวที่ยุโรป เนื่องจากความแตกต่างกันในเรื่องของค่าเงิน ท่านต่อมาบอกว่า ฉันไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับคนเอเชียเลย และความสัมพันธ์ทั้งหมดของฉันก็จะมีแต่คนผิวขาวเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมา ฉันไม่คิดว่าผู้ชายไทยจะชอบผู้หญิงฝรั่งอย่างเรา นักท่องเที่ยวส่วนมากมักจะคิดอยู่เสมอว่าคนไทยจะต้องพูดภาษาอังกฤษได้ แต่ทำไมพวกเขากลับไม่คิดที่จะพูดภาษาไทยบ้าง ตอนนี้ฉันกำลังเรียนภาษาไทย กำลังเรียนรู้วัฒนธรรม และฉันก็เป็นชาวพุทธ ซึ่งได้แต่หวังว่าสักวัน ฉันอาจจะได้รับการยอมรับจากหนุ่มไทยบ้าง ท่านต่อมาเป็นชาวเอเชียนะครับวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งที่ฉันมักจะบอกกับเพื่อนเกี่ยวกับการชวนชาวต่างชาติไปออกเดทด้วยการถามคำถามง่ายๆเพียงแค่คำถามเดียวว่าคุณเคยกินอาหารเอเชียหรือไม่และถ้าหากพวกเขาตอบว่าไม่เคยนั่นก็หมายความว่าพวกเขาไม่ค่อยเปิดใจและไม่คุ้นเคยกับการออกเดทกับคนเอเชียมากเท่าไหร่ ท่านต่อมาบอกว่าไม่น่ามีปัญหานะเพราะเพื่อนร่วมชั้นชาวไทยของฉันกำลังคบกับสาวผิวขาวชาวออสเตรเลียอยู่ ความคิดเห็นต่อมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ลูกพี่ลูกน้องชาวอังกฤษของฉันที่มีชื่อว่าลินดาได้พบกับผู้ชายชาวไทยที่มาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษโดยผู้ชายคนนั้นได้มาศึกษาต่อที่นี่จากนั้นพวกเขาก็ได้ออกเดทและก็ได้แต่งงานกันแถมยังมีลูกด้วยกันอีกถึงสามคนพวกเขาสร้างบ้านและได้เปิดร้านอาหารไทยที่นี่และมันก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากจนในตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้เกษียณแล้วและก็ได้ใช้ชีวิตที่เหลือกันอย่างมีความสุข ท่านต่อมานะครับฉันไม่ชอบเวลาที่มีคนบอกว่าผู้หญิงต่างชาติไม่ชอบผู้ชายไทยคนไทยใจดีให้เกียรติและพวกเขาก็มักจะสอนเกี่ยวกับวัฒนธรรมและภาษาของพวกเขาอยู่เสมอเพราะฉะนั้นฉันจึงไม่มีปัญหาถ้าต้องมาคบกับผู้ชายไทย ท่านต่อมาบอกว่าฉันชอบที่คนไทยเป็นคนใจกว้างความรักมันก็คือความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณมาจากประเทศไหนถ้ามันใช่มันก็คือใช่ ความคิดเห็นต่อมาฉันได้รู้จักกับสาวชาวอังกฤษที่เพิ่งได้แต่งงานกับสามีชาวไทยไปเมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้วและก็ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะสบายดีโดยผู้ชายนั้นเป็นครูสอนมวยไทยของเธอและฉันก็ได้ลองใช้แอปหาคู่ในประเทศไทยแต่ว่าผู้ชายไทยส่วนใหญ่นั้นก็มักจะใช้ภาษาอังกฤษได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ฉันจึงเลือกที่จะไปเรียนภาษาไทยแทนเพื่อจะได้ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของอุปสรรคทางด้านภาษาได้บ้าง ส่วนท่านนี้ก็เป็นผู้ชายชาวเอเชียนะครับโดยเขาได้มาถามว่าในคลิปนี้ไม่ได้หมายถึงแค่ผู้ชายไทยแต่มันหมายถึงผู้ชายชาวเอเชียโดยทั่วไปเช่นจีนเกาหลีญี่ปุ่นด้วยใช่หรือไม่ ท่านต่อมาบอกว่าฉันไม่เคยเห็นหนุ่มไทยกับสาวยุโรปมาก่อนแต่ถ้าหนุ่มยุโรปกับสาวไทยอันนี้นี่ฉันเห็นจนเป็นเรื่องปกติ ท่านต่อมาก็ได้มาแซวสาวๆไว้ตามนี้นะครับผู้หญิงผิวขาวส่วนใหญ่ชอบผู้ชายไทยจริงๆตราบใดที่พวกเขาสูงหกฟุตรายได้หกหลักและก็มีซิกแพค ความคิดเห็นต่อมาฉันไม่ค่อยเห็นหนุ่มไทยออกเดทกับสาวผิวขาวเลยหากคุณลองดูสถิติของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนประเทศไทยนั้นอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าล้านคนต่อปีซึ่งนั่นก็หมายความว่าจะมีสาวสวยและน่ารักหลายล้านคนเลยทีเดียวที่เดินทางมาที่นี่แต่กลับไม่มีหนุ่มคนไหนที่กล้ามาเจอกับสาวๆเลยซึ่งสาวๆบางคนอาจจะกำลังรอให้หนุ่มไทยนั้นชวนเธอไปออกเดทอยู่ก็ได้หนุ่มไทยจะต้องมีความมั่นใจมากกว่านี้ ท่านต่อมาบอกว่ามันทำให้ฉันมีกำลังใจตอนนี้ฉันกำลังหาสาวยุโรปออกเดทอยู่และฉันก็ตื่นเต้นมากถ้ามันสามารถเป็นไปได้ และนี่เป็นความคิดเห็นท่านสุดท้ายนะครับฉันคิดว่าสาวๆในคลิปที่ตอบว่าเปิดใจให้กับหนุ่มไทยนั่นก็เพราะว่าคุณกำลังถ่ายคลิปอยู่คุณควรเลือกที่จะถามคำถามเหล่านี้กับผู้หญิงผิวขาวหรือผู้หญิงผิวดำมากกว่าไม่ใช่มาถามกับผู้หญิงที่มีสายเลือดเอเชียเหมือนกับอย่างในคลิปนี้และฉันก็เห็นด้วยกับผู้หญิงผมบลอนด์ที่บอกว่าผู้ชายผิวขาวจำนวนมากที่คบกับสาวชาวเอเชียนั่นก็เพราะรูปร่างที่เล็กกระทัดรัดของพวกเธอซึ่งมันดูแปลกใหม่และก็กระตุ้นความต้องการทางเพศได้ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับและถ้าได้ดูจากความคิดเห็นโดยรวมแล้วก็จะเห็นได้ว่าสาวต่างชาติก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรผู้ชายไทยเลยแต่ปัญหาส่วนใหญ่จะอยู่ที่เรื่องของภาษามากกว่าแถมมีสาวๆบางคนยังบอกอีกว่าเขาไปฝึกภาษาไทยเองก็ได้ขอแค่หนุ่มๆมีความมั่นใจมากกว่านี้รับรองได้เลยว่าได้ออกเดทกับสาวชาวต่างชาติแน่นอนและสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ